ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มุกเป็นเจ้าหน้าที่จากโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็น้องๆที่รับชมไลฟ์อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษกับน้องๆที่เคยที่เข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนระยะยาวหนึ่งปีการศึกษานะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่นู่นให้ฟังนะคะ เดี๋ยวขอเชิญน้องเกรซได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องเกรซ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวน้องเกรซแนะนำตัวชื่อนามสกุลเนาะแล้วก็อ่ามาจากโรงเรียนอะไรอยู่ตอนตอนอยู่ไทยอยู่ชั้นไหนแล้วก็ไปเรียนที่รัฐเมืองโรงเรียนอะไรแล้วก็เทียบเป็นเกรดอะไรเดี๋ยวลองแชร์ให้กับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่รับชมอยู่ทางบ้านให้ฟังนิดนึงนะคะ
ครับผมนายวุฒิศักดิ์วยสอนครับอายุสิบเจ็ดปีครับเรียนอยู่แอดเวนทิสเอกมัยครับ ตอนนี้อยู่รัฐเท็กซัสครับ เอ่อเรียนอยู่เกรดสิบเอ็ดครับผม
ครับก็คือเกรดสิบเอ็ดนี้เทียบกับมไหนลูก
มห้าครับ
โอเคครับทีนี้เอ่อ ก่อนเตรียมตัวไปอะค่ะเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เอ่อผมแพ็คกระเป๋าก่อนครับก่อนที่จะมาแล้วก็ ต้องเตรียมเรื่องภาษาด้วยครับใช่ภาษาครับ
เตรียม โอเคครับเตรียมเตรียมตัวเรื่องภาษาอ่าเตรียมเตรียมเตรียมยังไงครับเดี๋ยวเล่าให้แบบน้องๆฟังเผื่อแบบเพื่อนๆน้องๆเขาแบบว่าเอออยากเอาไปเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนมาเอ่อตอนรู้ว่าจะได้มาอเมริกาผมก็แบบไปหาคอร์สภาษาอังกฤษเรียนครับแล้วก็แบบว่า แล้วก็แบบไปเรียนหลังเลิกเรียนครับประมาณนั้นแล้วก็พยายามแบบว่าพยายามดูว่าเขาจะแบบว่า ดูว่าต้องใช้อะไรบ้างอะครับในการแบบสอบสอบที่จะเข้ามาครับ
อืมก็คือเหมือนเราค้นหาข้อมูลก่อนว่าประเทศที่เราจะไปเนี่ยเขาเขาใช้อะไรบ้างแล้วเราก็เลยแบบไปเตรียมตัวตรงจุดนั้นเพื่อให้แบบว่าตรงจุดมากขึ้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะแล้วทีนี้ในเรื่องของการทำเอกสารล่ะคะ ยากไหมหรือว่าตอนไหนบ้าง
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นของของขอที่โรงเรียนหมดเลยครับพวกแบบทรานสคริปต์เกรดอะไรพวกนี้ครับ ต้องขอทางโรงเรียนแบบส่วนใหญ่ก็จะต้องติดต่อทางโรงเรียนนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน
ประมาณนั้น
มีแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
ใช่รูปภาพ photo จดหมายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ต้องแบบว่าถ่ายรูปครับน่าจะสองนิ้วรู้สึกสองนิ้วแล้วก็แปะไว้ที่ใบใช่ไหมครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่อ่า photo ของหนูอะค่ะมีมีรูปลักษณะไหนบ้างที่รู้สึกว่าเออเป็นประโยชน์กับน้องๆในการแบบว่าเออควรใส่รูปแบบไหนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็ต้องเป็นภาพภาพพื้นหลังสีฟ้าครับ แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อยครับแล้วก็ทำหน้าตรงๆครับแบบว่า แบบนี้ครับ
<laughs> โอเคครับ ก็ส่วนใหญ่แบบว่าอ่าถ้าเป็นให้ให้จดหมายถึง host แล้วก็รูปที่เราส่งไปทางอเมอเมริกาเนาะก็คือว่าน้องก็เลือกรูปที่ทำกิจกรรมกับครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆถูกต้องไหมครับแล้วก็งานอดิเรกตัวเองที่ตัวเองชื่นชอบถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าแบบถ้าเราใส่อะไรที่ใส่สิ่งที่อยากชอบไปใส่สิ่งที่เราชอบไปใช่ไหมเราก็จะได้ host แบบนั้นนะเพราะถ้าถ้าอยากได้ host แบบไหนก็ให้ใส่รูปแบบนั้นไปเยอะๆครับ
อืมโอเคเลยค่ะแล้วทำไมถึงตัดสินใจไปแลกเปลี่ยนคะ
ตอนแรกก็ตอนแรกตอนแรกกะจะไม่ไปแล้วครับแต่ว่าก็แบบว่ารู้สึกว่าถ้าไปก็น่าจะได้ประสบการณ์อะไรมากขึ้นแล้วก็ได้ภาษาด้วยครับ
อืมแล้วตอนที่เราคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มต้นที่เราจะไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเราคุยยังไงบ้าง
ผมก็ขอเขาเลยบอกว่านี่นะมีโครงการนี้นะนี่นะแบบนี้นะอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองดูเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวก็ช่วยช่วยดูกันแบบเนี้ยครับ
อืมท่านก็สนับสนุนถูกถูกต้องไหม
ครับ
โอเคทีนี้อ่าเล่าตอนเดินทางไปที่อเมริกาหน่อยตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็จนถึงเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ไปถึงปลายทางครับไหนน้องเกดลองลองเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อยว่าแบบการเดินทางยากไหมหรือว่าแบบไปต่อเครื่องแล้วเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรบ้าง
อ๋อตอนแรกก็ตอนแรกก็รู้สึกกังวลนิดหน่อยครับแต่ว่าพอรู้ว่ามีเพื่อนเดินทางไปด้วยก็ช่วยช่วยกันดูได้ครับ
อ๋อตอนน้องเกดไปก็คือไปไปไปกับเพื่อนด้วยใช่ไหมครับ
รู้สึกว่า ใช่ครับมีไปมีไปมีไปด้วยคนหนึ่งครับแต่ว่าแยกกันตรงตอนถึงอเมริกาแล้วครับ
อืมก็คือแยกที่ปลายทางเลยเนาะ
ใช่
โอเคครับแล้วติดปัญหาอะไรไหมรู้สึกว่าการเดินทางยากไหม
อืมพักเครื่องนานไปหน่อยครับ
<chuckles> โอเคครับอ่ะต่อไปก็คืออ่าเรื่องราวของของน้องเกดเนี่ยเกี่ยวกับ host family เราได้ host อ่าบ้านหลังหนึ่งกี่คนแล้วก็อ่าในบ้านมีกฎระเบียบอะไรกันบ้างรวมถึงกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในบ้านผมมีประมาณเกือบสิบคนนะถ้ารวมผมด้วยนะแล้วก็จะมีเด็กแลกเปลี่ยนจากอีกประเทศหนึ่งอยู่เป็นเพื่อนด้วยครับ
มาจากประเทศอะไรครับ
เอ่อเคอร์กิสถานครับ
ครับและและแล้วในบ้านเนี่ยมีกฎระเบียบอะไรไหมครับ
ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยซีเรื่องผมอะเขาก็แบบว่าให้ผมชิวๆเขาบอกว่าเขาบอกว่าโตแล้วก็ให้ชิวๆได้ครับ
อ่างานบ้านก็คือแบบว่าอาจจะช่วยก็คือก็คือเราเราเราเป็นเด็กมีน้ำใจอยู่แล้วเราก็ช่วยเล็กๆน้อยๆถูกต้องไหมครับ
งานบ้านบางทีผมก็ไปช่วยครับแต่เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องทำให้ให้ลูกเขาทำอะไรแบบเนี้ย
อ๋อคือจริง
แต่ว่าถ้าแบบว่างานแบบหนักๆอย่างพวกแบบยกของเอ่ ใส่เก้าอี้รถอะไรแบบเนี้ยทำตัดหญ้าอะไรเขาก็ให้ผมไปทำ
อ๋อโอเคเพราะว่าแต่ละบ้านกฎระเบียบก็จะแตกต่างกันเนาะเพราะว่าบางบ้านเขาก็จะแบบรู้สึกว่าเออเอ็นดูในความที่แบบเป็นเราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเขาก็อาจจะแบบให้ช่วยเล็กๆน้อยๆบางบ้านเขาก็จะแบบมีกฎระเบียบให้ทำเป็นหน้าที่ไปเลยเนาะ
ใช่
โอเค
อย่างบ้านผมเขาก็จะบอกว่าเอ่อนักเรียนแลกเปลี่ยนเขามาเรียนเขาไม่ได้มาทำงานบ้านนะเขาบอกเงี้ย
อืมโอเคดีเลยค่ะก็บางบ้านอ่าก็แตกต่างกันเนาะโอเคทีนี้เออเราทำอะไรให้โค้ชทานบ้างครับ
ผมทำไปประมาณสามมื้อเท่าที่ตั้งแต่มาครับผมตอนแรกผมทำเอ่อผัดกะเพรา ผัดกะเพราแล้วก็มีต้มยำต้มยำด้วยต้มยำไก่
โอ
แล้วล่าสุด้ล่าสุดเดือนที่แล้วผมทำมัสมั่น มัสมั่นไก่
ยากนะเนี่ยอร่อยไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับชิวๆครับ
โอเคอร่อยไหมครับ
โค้ชบอกอร่อยครับเพราะว่าโค้ชไม่เคยกิน
โอเค <chuckles> แล้วแล้วตอนเราไปอะครับหนูซื้ออะไรไปฝากโค้ชบ้างครับ
ผมซื้อเอ่อยาดมหงไทยครับ
อืม
แล้วก็มีกางเกงช้างกับเอ่อผ้ารู้สึกเป็นผ้าขาวม้าครับ
โอเคครับทีนี้เอ่อ บ้าน host เรียบร้อยแล้วเนาะก็คืออยู่ happy ดีใช่ไหมครับมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าแบบเออรู้สึกว่าแบบมันเป็น อ่าบ้าน host โอเคมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับผมว่าโชคดีที่สุดแล้วครับ
โอเคครับดีใจที่ happy นะครับทีนี้อ่าในส่วนของโรงเรียนเราไปอยู่โรงเรียนอะไรนะครับ
ผมอยู่ Plainview High ครับ Plainview High School
ครับเอ่อช่วยเล่านิดหนึ่งว่าในโรงเรียนเนี่ยเรา เราเรียนวิชาอะไรบ้างแล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างที่ที่น้องเกรซเอ่อเลือกแล้วก็อาจจะแบบว่าเอออยากเลือกแต่เราพลาดโอกาสไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบยากไหมสังคมที่โรงเรียนเป็นยังไงอาหารกลางวันรวมถึงการบุลลีต่างๆภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับโอเคครับผมลงเรียนพวกวิชาหลักๆก็จะเป็นอังกฤษแล้วก็ algebra ครับ แล้วก็จะมีพวกวิชาเสริมแบบว่าถ่ายรูปเอ่อเกษตรอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ผมลงเอ่อหลังเลิกเรียนก็จะมี soccer ครับ หลังเลิกเรียนทุกวันก็จะมีซ้อมแล้วก็เข้ายิมอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ แล้วตอนนี้เราทำ
ส่วนเรื่องอาหารกลางวัน ส่วนเรื่องอาหารกลางวันก็จะเป็นแบบ
อ่ากีฬา ทำตำแหน่งอะไร
อะไรนะครับ
เราเล่นตำแหน่งอะไรครับ
ผมเป็นเอ่อโกครับ
โอเคอันนี้เขามีแข่งไปหรือยังหรือว่ามีแข่งเป็นกี่นัดไปอะไรเงี้ยครับ
ซีซั่นซีซั่นเพิ่งจบไปสองเดือนที่แล้วเองครับ ตอนประมาณกุมภาพันธ์นะครับใช่เริ่มตั้งแต่เอ่อพฤศจิก
โอ้ ผลลัพธ์ อันนี้แข่งแข่งแข่งเป็นยังไงอะครับหมายถึงว่าแข่งกับต่างโรงเรียนหรือว่าในในโรงเรียนด้วยกันครับ
ใช่ครับเป็น district เลยครับเป็นแบบต่างโรงเรียนครับ โรงเรียนแบบละแวกใกล้ๆครับแบบเมืองใกล้ๆก็มาแข่งแข่งกันแบบนี้ครับ
อ่าโอเคค่ะทีนี้ในเรื่องของอ่า การเรียนอ่ะอย่างอเมริกาเนี่ยเขาจะมีวิชาเฉพาะของเขาใช่ไหมครับวิชาอะไรบ้างนะครับที่เป็นวิชาเฉพาะ
วิชาเฉพาะก็มันก็จะมีแบบแยกๆไปเลยครับมันบางทีเขาก็จะมีให้เลือกครับส่วนใหญ่จะให้เลือกว่าอยากอยากมันเป็นเหมือนตัวเลือกเยอะกว่าของไทยครับ
ครับ
แบบว่า บางทีเขาจะมีแบบว่า การเกษตรอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็มีเอ่อพยาบาลอะไรพวกนี้ด้วยครับ ของผมมีพยาบาลแล้วก็มีบางทีบางที่ก็มีเอ่อบัญชีตั้งแต่มมปลายเลย
โห
แล้วก็ แล้วก็จะมีแบบถ่ายรูปอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับแล้วอย่างอย่างปะอย่างวิชา history ของอเมริกาครับยากไหมครับสำหรับเกรซ
ผมว่ามันก็มันก็ยากอยู่นะครับแต่ยากแค่ช่วงต้นๆนะครับเพราะว่า หลังๆมามันเริ่มเป็นแบบว่ามันเริ่มเป็นเหมือนกับว่าเอ่อ เอ่อประวัติสากลแทนนะครับมันก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อย
โอเคครับทีนี้ในเรื่องของอาหารที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับเสียเงินไหมหรือว่าทานฟรีหรือยังไง
ๆจริงๆข้าวเที่ยงข้าวเช้าฟรีหมดนะครับแต่ว่าผมกินแค่ข้าวเช้าครับข้าวเที่ยงผมไปกินด้านนอกกับเพื่อนครับ
อ่าโอเคทีนี้แต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันเนาะเหมือนเหมือนมันของเกรดเขาเช้าเที่ยงเขาก็จะฟรีเนาะแต่บางโรงเรียนเขาอาจจะแบบว่าเออเสียเงินอะไรอย่างงี้ก็อันนี้แล้วแต่กฎระเบียบของโรงเรียนเนาะ
จริงๆก็ฟรีครับแต่ว่าถ้าจะแบบเติมรอบที่สองก็เสียคนละสามดอลลาร์
อ่าอ๋อมันไม่ได้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ถูกต้องไหมครับมันเป็นแบบรอบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับทีนี้เอ่อในเรื่องของสังคมที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่าผมว่าผมดีนะผมรู้สึกว่ามันก็โอเคอะผมไม่ได้ไปยุ่ง แบบมันมันก็ไม่ดีก็มีเยอะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปคุยอะไรกับแบบนั้นนะฮะ ผมก็อยู่กับคนที่แบบว่าส่วนใหญ่เพื่อนผมเป็นทีมฟุตบอลหมดเลย
อืม ครับ ก็วิวิตอนแรกเริ่มแรกที่เราเข้าไปโรงเรียนอะเรา make friend ยังไงคะแบบว่าเอออยากให้แชร์หน่อยว่าเผื่อคนบางน้องๆบางคนเขาแบบว่าเอ้ยทำตัวไม่ถูกในการแบบเข้าเรียนครั้งแรกแล้วแบบเจอเพื่อนใหม่ๆมีวิธีการ make friend ไหม
อย่าอย่าติ่มครับแล้วก็ภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
เออโอเค <laughs> ก็คือเน้นเน้นเน้นการเข้าหาก่อนใช่ไหม
เด ไม่ไม่ใช่ว่าเข้าหาก่อนครับแต่ว่าถ้าเขาถามอะไรมาหรือเขาชวนคุยก็อย่าไปแบบไปนั่งติ่มติ่มแบบ ตอบคำสองคำอะไรแบบนี้ครับ
อ่าก็คือแบบเออเขาถามอะไรมาแล้วก็แบบเออตอบแล้วก็อาจจะถามกลับเพื่อแบบ make friend อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นฮะ
โอเคครับทีนี้โดนบูลลี่บ้างไหมที่โรงเรียน
ผม ผมไม่โดนนะครับผมไม่โดนผมไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยแล้วแล้วเคยเห็นเหตุการณ์บูลลี่กันไหมครับ
ผมมีเด็กแลกเปลี่ยนจากประเทศไทยมากับผมคนหนึ่งอ่ะเออผมก็เดินอยู่กับเขาใช่ไหมแล้วก็มีอีกคนหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นเพื่อนเขามั้งแต่น่าจะแซวๆกันอ่ะเหมือนเพื่อนเขาก็บอกว่าอารมณ์แบบพูดภาษาจีนนะแบบว่าอะไรเออหนีเห่ามาอะไรวะเนี่ย
ครับ อืม โอเคแต่ทีนี้เพื่อนเพื่อนทำยังไงอ่ะเพื่อนรู้สึกแบบไม่โอเคใช่ไหม
เพื่อนก็บอกฮะ
<chuckles> เขาอาจจะแบบเออ
ไม่เหมือนเขาไม่ได้ยินแต่ว่าผมได้ยินไงผมก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรเขาชม
อุ๊ย <chuckles> อุ๊ยเป็นการแก้ปัญหาที่แบบดีมากเลยแบบว่าเออคอย support เพื่อนเนาะเออโอเคทีนี้อ่าที่โรงเรียนนะคะลูกคุณครูเขาเขาเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่เขาก็ชิลๆนะครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น บางบางคาบของผมบางคาบของผมเขาก็แบบคุยกันเป็นกันเองครับไม่มีอะไรมาก
อืม โอเคก็ชิลๆกว่ากว่าที่ไทยเนาะแตกต่างเยอะไหมครับ
ผมว่าโรงเรียนผมที่ไทยก็ชิลกว่านี้ฮะแต่ว่าอันนี้ก็ชิลเหมือนกัน
<chuckles> โอเคอาจจะแบบว่าคนละสไตล์กันเนาะทีนี้อ่าตอนหนูไปโรงเรียนนะครับเดินทางไปกลับยังไงครับหรือว่า host ไปส่งไหมหรือว่านั่งรถไปเอง
อืมส่วนใหญ่ขาไปก็ host ไปส่งครับแต่ว่าขากลับผมมีซ้อมบอลอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยก็บางทีก็ให้เพื่อนกับให้เพื่อนขับมาส่งบ้านบางทีผมก็เดินมาบ้านบ้าง
อืมปกติเรากลับบ้านประมาณกี่โมงครับถึงบ้าน
ปกติผมกลับถึงประมาณ ห้าโมงครึ่งหกโมงครับประมาณนี้ไม่เกินหกโมงครับบางทีถ้าไปกินข้าวกับเพื่อนด้วยก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนะ
อืมแล้วทีนี้ที่บ้านเขามีกฎไหมว่าแบบเออเราไม่ควรกลับบ้านเลทเกินเวลาไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแล้วแต่เลยว่าเออเราจะกลับช่วงไหนก็ได้
ผมก็เขาก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรก็แค่แค่บอกเขาก็พอว่าจะกลับตอนไหน
อื
จะกลับกี่โมงจะทำอะไรทำอะไรอยู่ก็ให้พิมพ์บอกเขาแค่เนี้ยเขาก็ไม่ได้ซีเรื่องเวลาอะไรขนาดนั้น
ม อืมอาจจะด้วยแบบว่าเราโตแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นด้วยอะ
โอเคครับก็บางบ้านเนาะอาจจะแบบว่าไม่ได้ strict มากสำหรับน้องๆที่โตแล้วหรือว่าแบบเออเป็นคนที่ทำกิจกรรมให้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้โปรแกรมของน้องๆแต่ละคนอยู่แล้วเขาก็จะเข้าใจเนาะแต่แบบบางบ้านเออเขาอาจจะแบบกำหนดระยะเวลาในการถึงบ้านเพื่อความปลอดภัยของน้องๆด้วยนะคะทีนี้เออ สัปดาห์ที่เราหยุดอะค่ะวันหยุดของเราเราทำกิจกรรมอะไรบ้าง กับ host หรือ
เออ
เราเรามีทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ส่วนใหญ่ถ้าจะมีแบบว่าวันหยุดแบบวันหยุดยาวๆ host เขาก็จะวางแผนไว้ว่าจะไปเที่ยวไหนอะไรกันบ้างครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบไปต่างเมืองไปค้างคืนอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมไปไปนานไหมคะแบบหรือว่าแบบไปวันเดียวสองวัน
เอ่อ นานสุดก็น่าจะแค่สามวันสองคืนนะครับ
อืมโอเคก็แบบเป็นกิจกรรมเล็กๆของครอบครัวเนาะ
ใช่
แล้วน้องเกดอ่าซักผ้ายังไงครับ
อ๋อผมมีเครื่องซักผ้าแล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ dryer อะที่มันเป็น
อบอบแห้งไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปตากอะไรแบบนั้นให้มันยากๆเหมือนที่ไทย
ก็คือเราเรารับผิดชอบของเราของตัวเองถูกต้องไหมลูกโค้ชไม่ได้ซักให้ใช่ไหม
ไม่ครับรับผิดชอบของตัวเองหมดเลย
โอเคก็บางบ้านเขาอาจจะแบบว่าเออให้ ให้ให้น้องทำเองหรือบางบ้านเขาก็จะแบบว่าเออบริการในการทำให้แล้วก็แบบมีหน้าที่อื่นๆที่แบบว่าให้น้องๆทำเนาะแต่ทีนี้แล้วก็อันนี้น้องเกรซได้พูดคุยกับเอ่อเจ้าหน้าที่โครงการที่อยู่ที่นู่นบ้างไหมเจ้าหน้าที่ของ เอ เอส เอส อี อะครับหรือว่าแบบ
อ๋อ area rep ครับ
ใช่ครับ
อ๋อบ้านบ้านผมกับบ้าน area rep อยู่กันแค่ประมาณสองบล็อกเองครับบางทีก็เดินไปหากันบ้าง
โอ้ใกล้มาก
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้ว area rep เขาแบบพาเราไปเที่ยวไหนไหมหรือว่าแบบ
หมายถึงแบบกับโครงการเหรอครับ ใช่ไหม
ใช่ครับเวลาแบบเหมือนแบบมีนัดแบบเออแบบไปนัดคุยกันว่าเออเป็นยังไงบ้างถาถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแบบพาไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมหรือว่าแบบมีกิจกรรมอย่างอื่น
อ๋อ เขา พาไปเที่ยวเขาพาไปค้างคืนอยู่ครับเอ่อเดือนที่แล้วไปโอคลาโฮมาครับ
อา ไปทำอะไรกันครับ
ไปไปเที่ยวครับ ส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปแบบหากิจกรรมอะไรทำกันครับกับนักเรียนแลกเปลี่ยนกันเองครับ
อา เออโอเคครับทีนี้เอ่อน้องเกรซอยากให้เล่าถึงความประทับใจ ที่อยู่ที่นู่นว่าแบบเออเราประทับใจอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับแล้วเนาะอืม
ผมประทับใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเรื่องแบบ เอ่อ host แล้วก็เรื่องเพื่อนที่โรงเรียนฮะ แล้วส่วนใหญ่ผมผมไม่รู้ไงว่าตอนแรกตอนนี้แบบก่อนที่จะมาจะได้เจอ host แบบไหนใช่ไหมพอมานี่ก็รู้สึกว่าเออตัวเองก็โชคดีนี่นะ ส่วนเพื่อนที่โรงเรียนก็แบบว่าเพื่อนหลายคนก็ดีมากนะเขาแบบพาอาสาพาผมไปส่งบ้านไปกินข้าวอะไรแบบนี้ตอนเที่ยงอะไรแบบเนี้ย
อืม ดีครับทีนี้เออ แล้ว คิดคิดว่าตัดสินใจถูกไหมในการไปแลกเปลี่ยนครั้งนี้
ถูกครับตัดสินใจถูก
อยากฝากอะไรกับน้องๆไหมแบบว่าเออมีมีทริคเล็กๆน้อยๆไหมแบบบางคนกำลังลังเลอยู่ว่าแบบเอ้ยจะไปดีไหมหรือว่าแบบกลัวไปเจอ host ไม่ดีกลัวไปเจอเพื่อนไม่ดีโรงเรียนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวจนแบบรู้สึกแบบไม่อยากไปแล้วแต่ก็อยากไปอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้แบบน้องเกดลองแบบว่าเออสะกิดใจเขานิดนึงว่าแบบเพราะอะไรถึงแบบถ้าเกิดเราเจอปัญหาแบบนั้นแล้วเรา อยากไปอยากจะให้ไปจริงๆหรือว่าแบบเออไม่ไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
มามาดีกว่าครับมาดีกว่าเพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าคิดว่าถ้าจะได้ host ไม่ดีถ้าเกิดมาจริงแล้วถ้าได้ถ้าได้ host ไม่ดีจริงๆก็เราก็เปลี่ยนได้ครับส่วนเพื่อนถ้าแบบว่าถ้าเราเจอเพื่อนไม่ดีเราก็สามารถเลือกคบคนอื่นได้ไหมครับ
อืม ครับ ก็มันมีวิธีการแก้
มาดีกว่าครับใช่ใช่มันมีวิธีการแก้ปัญหาของมันแล้วก็มาได้อะไรเยอะกว่าที่คิดครับ
โอ้ แล้ว แล้ว แล้วตอนน้องเกรทไปงาน Prom เป็นไงบ้าง เขามีการเลือกคู่ยังไงในการแบบ
งาน เขาก็ก็เขาแค่เดินกันไปขอเลยครับเดินไปขอนู่นแบบนี้เลยครับ
อ๋อ แต่ แต่ไม่ ไม่มีการนัดล่วงหน้าใช่ไหม หรือว่ายังไง
แบบยังไงครับแบบนัดล่วงหน้า แบบ
เหมือน เหมือนแบบว่า เออ แบบมี เหมือนบางโรงเรียนใช่ไหม อย่างเช่น ถ้าเกิดแบบสามารถเลือกคู่เดต ก็คือแบบเป็นรุ่นพี่ได้ อย่างเงี้ยครับ หรือว่าเราสามารถเลือกเพื่อนที่อยู่ชั้นเดียวกันได้
อ๋อเขาเขาจะมีเกณฑ์นะครับเขาบอกว่าเขาจะให้แค่สิบเอ่อมห้าถึงมหก ไปครับไปได้ ใช่แล้วแล้วก็มห้าสามารถชวนมสี่ไปได้แต่มสี่ไปเองไม่ได้ครับต้องให้มห้าหรือมหกชวน
อืม อ๋อ ก็คือต้องเป็นคนเชิญไปถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเค ทีนี้ เอ่อ แพลน ในอนาคตของน้องเกรทเป็นยังไงบ้างครับ คือแบบมี แพลน ที่จะไปเรียนต่อไหม หรือว่ายังไง
ผมกลับไปก็น่าจะเรียนเรียนต่อมหกที่ไทยครับแล้วก็ เอ่อหาที่ติวเข้ามหาลัยครับ
โอเคเนาะ ทีนี้ เอ่อ มี สุดท้ายแล้ว มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่สนใจในตัวโครงการ หรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้สนใจแต่มี แพลน ในอนาคตบ้างครับ
มาเลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องคิดอะไรเยอะมาเลยบอกแม่เลยมาเลย แม่ให้อยู่แล้ว
<chuckles> อ๋อ แม่ให้อยู่แล้ว
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าเจอปีหน้าเจอผมด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาให้ผมอยู่อีกปีหนึ่ง
เออ <chuckles> อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเชิญน้องเกรทเป็นพี่ค่ายในรอบหน้าเนาะ
อ๋อพี่ใครครับพี่ใคร
โอเค เดี๋ยวจะได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ทีนี้สำหรับผู้ปกครองหรือว่าน้องๆท่านไหนนะคะ มีความสนใจในตัวโครงการแลกเปลี่ยนตอนนี้เราก็เปิดรับสมัครสอบนะคะ ซึ่งเราจะเปิดสอบในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ อ่า อ่า ลิงก์สมัครสอบเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปของน้องเกรซนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องเกรซมากๆเลยค่ะ ที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ
ครับ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า จบไปแล้วนะคะกับการไลฟ์สดของน้องเกรซนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวโครงการนะคะ สามารถทักสอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่ Engenius ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์การสอบ แล้วก็การเปิดรับสมัครสอบเนี่ยในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม อ่า ใต้โพสต์ไลฟ์สดนะคะ ถ้ายังไงก็ติดตามกันได้เลยค่ะ